สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้วันที่สิบนะครับ ผมมาฟังปู่ตานะครับ บอกเจวันไปเอามาด่วนนะครับ ครับผมสิเป็นตัวใดนะครับ ผมมาฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตารับขันนะปู่เด้อ เออมาถึงนั่งหนักเนาะ ขันยังลงปาดโทรมาคือจ่ายไงค่ะว่าลุกมือบ่เนาะ
เจ้าค่ะปู่
ไง เกือบไม่ต่ำข้างพอ ว่ามันธรรมดานะ เออ หาเองนั่งล่ะ ได้ร่วมถวายมาว่า
ค่ะ แม่ค่ะ
อืมได้ร่วมถวายร่วมทาง เอออีพอเดินทางมาไกลเติบอยู่ที่ว่าทาง
ค่ะ
หลายร้อยกิโลอยู่ที่ว่าทางมาด้วยจิตมาด้วยใจเด้ออีพอเออ
แม่นค่ะ
เป็นสายไรดีกับขอให้ได้มากราบข้าระบา องค์ปู่ที่ปะขาวกับปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มมาทาง จ้า มันเราเราดีคักนะจังมันตี ตามคู่มือคู่เว้นมาทาง
ค่ะแม่ติดตามทุกมื้อค่ะ
เออ เราเราอีหยังหูจักวะว่าทาง งวดวางหันแว่นตาก็ได้ อืม
ค่ะแม่นค่ะ
ใครมดแดงบ่เราก็ได้ มาฉลาดเฉลียวแท้ว่า พอเป๊ะเลยเลยพอเขาทั้งบนทั้งล่างมาทาง
ค่ะ
นี่แหละ นี่แหละจากน้ำใสใจจริงนะลูกเนาะถึงเวลาพอกับประท่านให้แล้วลูกเด้อพออยากให้ชื่อผู้ทุกคน
ค่ะ สาธุปู่
ผู้ว่าท่านใดก็ยักฟ้าวทอถอยและนอนใจ พ่อก็ให้คือการบางเพื่อบางที่เห็นอยู่ก็เอาว่าไร เพราะว่าบุญเจ้าของบ่ถึงนะลูกเด้อ บางเทื่อบางที่พึ่งจะมาทางลูก
จ้า
อยากได้คือเพิ่มมันกับว่าทางใด ผู้เพิ่นใดเพิ่นพระสมบูรณ์มาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติเด้อลูก ถึงเวลาเพิ่นก็ให้มาเบิกบุญ ให้ได้มาห่วมทางห่วมแปลงนะลูกเด้อเราคิดดีทำดีเดินทางถูกต้อง ครอบครัวเฮาก็อยู่เด่นเป็นสุขนะลูกเด้อ
ค่ะปู่
คันเฮาเฮ็ดดี บารมีก็สิเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นเหมือนเด้อลูกเด้อ
จ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหูมีตาจริงนะลูก
จ้า
บ่แม่นพอตั้งเว้าตั้งว่าเด้คันมันบ่ดีจริงพอบ่พาลูกรักได้เฮ็ดได้ทางดอกลูก บาดนี้สิได้ทางท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะปู่
อืม ทางท้าวเวสสุวรรณก่อน เปิดภพภูมิ เปิดภพภูมิ นรกสวรรค์อืมคอยเฮ็ดคอยทางไปเด้อทำรับงวดถึงมาถือนะ หลาน
อืมสาธุสาธุปู่
สาธุ สาธุสาธุ
ลูกหลานก็จะได้ห่วงกันจังเมื่อบ้านเมื่อ
จ้า
โปรดภัย เอฟ ซี เด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้เฮ็ด
เออ ว่าโผดผายจังไรอีนั่งหลาว่าแบบครับว่า
จ้า
ครับผม
บักราพ่อครับรถเที่ยงคือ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 คุณว่า
แม่นอยู่ค่ะปู่
ว่ามันธรรมดาไม่บอกแวกนะ ตั้งใจนะพ่อนะพ่อต้องให้รางวัลลูกนะว่าใช่ว่า
จ้า
พ่อกะที่ให้รางวัลแต่ว่า มาหาพ่อว่ามือแนวให้กิน
จ้า
พ่อกะที่ให้กินน้ำบักพร้าว
จ้า
อืม
บักพร้าวให้กินจักหน่วยว่าทางแก้เมื่อยนะลูกเนาะ
ค่ะ
บักพร้าวพ่อให้กินเก่าหน่วยคุณนะ
ค่ะ
เก้าหน่วย
บักพร้าวพ่อว่าอึดว่าอยาก เออมาถึงที่ถึงทางละมันว่า
ค่ะ
เออ เพิ่นมามาถึงที่ถึงทางคนไปคนมาต้องต้อนรับเนาะ
จ้า
ครับ
พ่อให้กินบักพร้าว บักรากินบักพร้าวเก่าหน่วย
อืม
ชวนอีนั่งรา
อืม
กินจักหาหน่วยเข้าไป
จ้า
เนาะ
อืม
อืม
กินหาหน่วยผู้ชายกินหลายกว่าผู้หญิงหลาย
ครับ
จ้า
ผู้ชายให้กินเก้าผู้หญิงให้กินหาเนาะเนาะอืมอิ่มลูกดักพอว่า
จ้า ค่ะปู่
เนาะ กลับบ้านถึงได้ ปลอดโปร่งอืม
จ้า
ถึงได้โล่งทักที่ว่าทานว่าอืมแมนอีหลีเลย
อ่ะมีหนี้มีสินเนาะปู่
เออข้างในกินน้ำบักพร้าวพอทักถีดี
จ้า
เออกินแล้วถึงได้อยู่เย็นเป็นสุขได้อืม
สาธุปู่
เออบ่อึดดูอึดกินจ้ะพ่อให้รางวัลแล้วแล้วลูกเด้อ
สาธุ สาธุ
ให้รางวัลเป็นบักพร้าวอืมเนาะ
จ้า
ครับ
เออได้ให้แต่ค่าน้ำมันหลายนายว่าค่ะ
<laughs>
ปั๊มน้ำมันเขาว่าไม่ขายเปลี่ยนแล้วไม่ให้ครับพ่อ
น้ำมันขึ้นปูนแพง
เออพ่อเขาจะคือได้ บาดใจใครบักพร้าวพ่อว่าอึบ่อยากไม่เป็นฉวนไม่เป็นอาราเบ้
อืม
เออกับปล่อยให้ลูกให้หลานกินน้ำแล้วพอมันถือเน่าว่าทานแมงอีหลีได้ บาดนี้บักราขับรถมากยากมาทางมามาทางไก่ผู้ชายให้กินเก้าผู้หญิงให้กินหาเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะปู่
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
ป้า กินเราด้วยว่าผู้ขาเฝ้าก็ดอกก็ว่าให้กินจักเทื่อ หาเพิ่นมาให้เพิ่นกินว่า
จ้า
ครับ
เอออีนั่งหนักหน่อยคือกัน
โอ้ เอฟ ซี ได้กินก็ดีใจแล้วปู่
เออเมื่อจะจัดให้อีพ่อกินว่าท่าน
อืม
หาผู้อื่นมาให้กินผู้ขานั่งเป่าไว้กินจักหน่วยว่าท่านอีนั่งหนักหน่อยก็คิดดูดิ บาดนี้หาเพิ่นมาป้า อีพ่อคือใจดีเนาะว่าท่าน บ่อึดบ่อยากมันเป็นจังซั่น พ่อก็เลยให้รางวัลนะเนาะ
จ้า
จ้ะ
เออให้ไปค่าน้ำมันหลายเข่งแล้วว่าท่านเปลี่ยนค่ะพอเปลี่ยนใหม่ค่ะว่าท่านอืมเก่งว่าภาพก็ดีเลย
ครับ
จ้า
เออ ให้ว่าสุขภาพร่างกายเข้ากับสิ่งแข็งแรงนะลูกเนาะบ่มีพิษมีภัยเลยน้ำบริสุทธิ์เลยลูก
จ้า
น้ำมะพร้าวบริสุทธิ์เด้อลูกเด้อบ่มีสิ่งเกลือปนนี้ เออเขาว่าได้ใช้ยาพิษแบบเลยน้ำมะพร้าว ร่องไปร่องไปที่เมืองแล้วลูกเด้อให้กินครบเก่าได้ล่ะ
จ้า
อีนั่งว่าให้กินครบหาพอ
เก้า ค่ะ
มันท้องถือแตกไม่พอให้กินหลายมันบ่แตกหรอก
ค่ะ
น้องเบิ่งหรือว่าเทียบกินแล้วหวานช่วยช่วยดูดิ
ค่ะ
เนาะ
จ้า
นั่นล่ะพ่อทาร่า พิเศษวันนี้
พิเศษนะปู่
เพราะว่ามันไก่มือเราละ
ค่ะ
เนาะไก่มือไก่เว้นแล้วถึงได้มาเฮ็ดต้นกับเราคือมาทอยอีทออีกนิ
ค่ะ
แล้วลูกเรา
จ้าถ้าบ่มาก็ไอ้
เออว่ามากอะเขาหู้คือเก่า
ไอ้ จ้าโอนหารางวัลคือเก่าจ้า
เขาเอิ้นเขาหยังเขาท้องโอ้
เขา
ยว่ามันเขาหู้เนาะเขาทั้งช่องว่าท่านว่า
ค่ะ จ้าเดี๋ยวโอนหารางวัลคือเก่าค่ะปู่
เออนางเขาเอิ้นเขาหู้ว่ามันเขาช่องว่าช่องกับหู้มันก็อันเดียวกันก็มันว่า
อืมค่ะ
พอคิดว่าอยู่ไว้ว่าเขาช่องมันเขาจังตายพอว่าอีนั่งหลาว่ามันบ่ได้ยากพอเขาไปกดไหลวัวโลดว่าเป็นจังสันเนาะ
ค่ะ
สมัยใหม่ต้องเรียนรู้อีกหลายไว้พอเขาพาเฮ็ดหนังอีนั่งหลาไปกินกินกินมันกินอีนั่งไหลวัวออกมาพอกระตื่นพอพอหาดังเออมันเราออกมาเป็นเงินโลดนะว่าเป็นเงินไปซื้อหนังไรหมดว่าท่านว่าไปเฮ็ดพญานาคก็เอาอันนี้ละพ่อไปเฮ็ดว่าค่ะเขาต้องเรียนรู้เนาะอีหยังเขาว่ารู้เขาต้องเรียนรู้แล้วลูกเด้อ
จ้าปู่จ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นพิจารณาด้วย
จ้า
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
กินน้ำบักพร้าวสักฟังพ่อเขาพอกินจักมวยมาทานจ้าปกติเขาพอกินคือเขาแต่ว่าลูกหลานมาเนี่ยที่ว่าปกติเออปกติพอว่าว่าจะเคลียร์ว่าผ่าว่าทาง
ครับ
จ้า
เป็นหนังมือนี่คือแตกว่าทางแตกสองคน
จ้า
ให้ผัวเก่าให้เมียหาอืมเนาะ
ครับ
ผิดปกติว่าผู้ใดว่าแต่ว่ายืมเราว่าว่าว่าผิดปกติแต่พอพอผู้ขาดเขียนแต่เบิ่งโดนผู้
ครับ <laughs> ครับ
เนาะ มันถือผิดปกติแต่ของพอนี่แหละมันหู
อืม
เออ
คักแน่วะ
ทะเบียนรถลูกก็สองสองห้าเก้า
เออ
สองสองห้าเก้าเนาะ
เอ อเบาอีกแล้วเองเอามาโชว์ก้อนกันนะ
เอาโซ่
โอ้เบาแล้วเห็นบ่
ไม่บอกสั่น
คือหวานคนหวานเกินน้ำน้ำมะพร้าวหวานค่ะอีหลีสงสัยจะถูกรางวัลใหญ่นะ
ค่ะ
หวานด้วยด้วยหวานอีหลีเลยบ่มันพอตังเบาเลย
จ้า
ครับผม
บ่เชียร์ลงไปกินแล้วลูกเรา
ค่ะ
แทบ อืม มือนี่พ่ออนุญาตไปดื่มแล้วรวยก็ให้กินไป
ครับ
อีนั่งหนักหน่อยโอ้ยได้กินมั้งหน้าบูดร้าย บางเทียอีกก็ให้กินไป อีนั่งกองกอยก็สิให้ที่เบิ่งกับอีนั่งแต่งน้องเนาะ แต่ว่าอีนั่งหนักหน่อยพ่อบ่ไว้ใจว่าแล้วยานบ่ได้กินลูกอืม
ลูกเด้ สงสัยสิจงไว้ของปู่
อืม
เหลือเลย มันยังว่าเหลือ
อีนั่งหนักหน่อยยานบ่ได้กินอีนั่งวง
ได้กินเดือน
ยานมันเหมือก่อนน่ะนะ แต่เขาเหมืออีนั่งหนักหน่อยบ่ได้กินค่ะ
ค่ะเสียสละค่ะ
บ่ได้กินก็ว่าเป็นหยังหรอกพอว่าได้กินเงี้ยอีพอก็ได้ดอกว่า ดีมากเลยเนาะ
สาธุนะคะ
สาธุ
อย่าให้กินนะขออีนางหลักหน่อยถือว่าเห็นหนา ถือว่าไม่พ่อเอารางบักพร้าวให้พ่อกินนะ เนาะ
ครับ
รอติ๊บแค่นั้นพออีนางหลักหน่อยนะ
ค่ะปู่
รอเอาแต่ติ๊บกับพ่อ อย่าไปเอาร้ายอย่าไปคิดมาก แค่จังไรกันนี้พอบ่คง ได้เป่าก็จังที่ละอืมไม่ได้ไปไถหรอกอืม ทั้งรับ บักพร้าวก็ให้กินได้ เออพ่อถือตีรถกลับไม่ว่าทางว่า
ค่ะ
คือตีรถกลับ ป้าดทางมาคือไก่ใช่ไหม ทางลงพอเป็นมาอยากทางก็เลยว่า
ครับ
ทางตั้งแต่อุดร ไปฮอดกาฬสินธุ์บ่ลูก
แม่นค่ะปู่
ป้า ดคือไก่โคตรไก่เออ
เอามาชุบ
ป้าดไก่อีหลีได้
เขียนไว้ก่อนเขียนไว้ให้เขา
ไก่คักไก่แม่เลย
ไก่ที่ปูกาฬสินธุ์
ไก่อีหลีอีหมอไม่เพราะมันไก่ไก่เลย ป้า ดทางสามร้อย เก้าสิบห้ากิโลคุณเด้
สามร้อยเก้าสิบห้ากิโลบ่ปู
สามร้อยเก้าสิบห้า
สามร้อย
ป้า ดมาไก่คักไก่แม่
อื ม
สามร้อยเก้าสิบห้ากิโลวันวัน ว่ามันของคอยคอยนี่อืม ป้า
สามร้อยเก้าสิบ
ดเธอชวนที่ไปจะกลับไปมั้ง
ครับ
จ้า
ไปกลับได้ติปู
มาเมืองนี้ไปกลับได้ถึงนะ
อืม
เอามาหอดมือกลับเลยพอสันกลับไปกลับมาได้เลยว่าสันมาที่โลว่า
ก็ไปกันเนาะปู่เนาะ
เออกลับไปกลับมาแข็งแข็งเลย
อืม
มาเป็นจังสันพอสัน ถือว่าบักหลาขับรถเก่งนี่จังสันพ่อว่าให้รางวัลอยากกินน้ำบักเผาเก่าหน่วย
สาธุ ค่ะปู่
เนาะ
จ้า
ค่ะ
น้ำบักคนขับรถเก่งมันเป็นจังสันกินน้ำบักเผาพอแล้วขี่รถไปกลับได้ถึงนะว่าไม่มีง่วงนอนนะ
ค่ะ ค่ะปู่สาธุสาธุค่ะปู่
ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยทั้งคนทั้งรถปลอดภัย
สาธุ
เนาะเนาะ
สาธุค่ะปู่ มานำทางแห่งบอกให้ปู่อั่น
เออ พอรถคันขี่มาน่ะนะ
ปิดตาตำรวจไว้อยู่
พอรถคันขี่มานี่ มันมีรางวัลบอกว่าท่านรู้ดากว่า
รถกัน
บ่ท่านแม่งหวังนี่เด้อ
ค่ะ
อืมงวดหน้าอืม
งวดหน้าเนาะ
งวดหน้าอืมเพราะว่าสิได้กลับมาหาพ่ออีกอยู่นะ
กลับมา อืม ค่ะ
อืม
มาคือเก่าปูจ้า
อืม
ได้กลับมาเลยอืม
จ้า
แต่ว่ามีแต่อีกแล้วว่าอีหยังเนาะ
ค่ะ
บาท อย่าลืมเบอร์ชงเบอร์เชียร์พอเด้อ
อย่าลืมเบอร์เสื้อ
อย่าลืมเด้อ
เบอร์เสียแม่นบ่ปู่
อืม
ลืมอะไรนะ
เบอร์ จ้าเบอร์เสีย
เบอร์เสียทหารเนาะค่ะปู
ห้าเก้า
แม่ข้าจังท่านน่ะ
ค่ะ
พอใช้ว่าไรได้เบอร์อื่นใช้ได้แต่เบอร์ห้าเก้า
เบอร์ห้า
ห้าเก้า เกิม
พอใช้ได้แต่เบอร์ห้าเก้าสำหรับรองเท้าเหยียบไปแล้วกันหนังว่า
ร่องเท้าเหยียบไว้แล้วแม่นบ่ปู่
เออร่องเกือบ
ร่องเกิม
เหยียบไปคักไปแม่ได้ดีเบอร์
ฟังดีๆนะครับผม
ขั้นบ่เหยียบไปมันกระรู้ตีนเท่านั้นตัวแม่ว่า
อืมจ้าปู
พอเหยียบคักคือไรอืมแต่ว่าขั้นบ่ใช้ร่องเกิบมือใดว่าเหยียบหนามมือนะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ร่องเบิ้งรถไปเข้า
ผม
เหยียบหนาม
สนามไปออกสนามไปเข้าป่าเข้าดงร่องเบิ้งขั้นบ่มีเกิดเท่าไหร่
เหยียบน้ำเลยนะปู่
เหยียบน้ำเลยตีนบาดเลย
ครับ
แต่ว่าขั้นใดใช้ร่องเกิดแล้วโอ้ มาไม่ไหน ร่องน้ำร่องทางกูด้วยใจมั้ยเหยียบน้ำน้ำหักเลย
ค่ะปู
ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ตีนเราปลอดภัยพี่ว่ามันธรรมดานะ ยังดำข้ามเก่าข้ามเดิมนะลูกเด้อ
ค่ะปู
ครับผม
พ่อยังเหมือนเดิมนะ
จ้า
ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย พิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ
ครับ
แล้วแต่ชื่นชาตาวาสนาชวนอีนั่งล่ะได้นั่งตรงกับรับพึกมารวมถวายทาง
ค่ะ
ถามมามวนมีถึงไม่โชคไงแล้วลูกเด้อ
โอ้สาธุ
สาธุสาธุ
ไม่โชคไง
สาธุปู่
สาธุค่
เขามา
ครับดีใจท่านเด็ดที่ปู่
ะ
ถึงได้
เอ้ย
ค่ะ
โชคไงน้ำกันละลูก
ครับผม
ค่ะปู
ได้ทุกผู้ทุกคนงวดถึงมาแห้งเฮ็ดต้นทอต้นบักขามผมได้
โอ
อื
้
ว่ามันทำมาบายืมเราด้วยไปหาใหม่มาเฮ็ดเลย
ครับ
เอางาบักขามมาตั้งไว้เธอเลยเป็นต้นเลย
ครับ
ค่ะ
อืมจ้า
ครับผม
เฮ็ดเป็นต้นคือเขาเฮ็ดขอยดาว
โอ
อ๋อ
ครับโอ
้จ้า
จ้าปู
เอามาตั้งไว้หน้าบ้านเลยหน้าบ้านอี
้
สาธุปู
นางหลาน่ะ
มันค่อยอลังการนะปู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาตั้งไว้หน้าบ้านอีนางหลาตั้งให้มันเที่ยงตรงเลย
โอ
ค่ะ
ตั้ง้ให้มันแน่ๆอืมคันมันบ่แน่ขุดบุ๋มลง
โอ้
เอาฝังไว้ผู้
ตั้งไว้หน้าบ้านเลยเป็นปู่
เออผู้ใดอยากเขามามาเฉียบกับเฉียบเขาเอิ้นเฉียบมันบ่
ครับผม
เออมาเฉียบ รับรองว่าต้นขามนี่โอ้ยปากคือคู่นะ
อืม
หน้าเกงขามเนาะ
ครับ
จ้าปู
บ่เคยพอต้นเงินไง ที่พ่อกับที่พ่องวดนี่แหละต้นเงินไงนะลูกเด้อ
สาธุปู
ครับ
ต้นเงินไงเอามาตั้งไว้เธอเด้อตรงนี้ให้มึงย่ามเป่าพร้อมได้
ครับ
อืม เพราะว่าต้นเงินมันถือรักหนี อืมตั้งไว้ดีๆเราดื่มเราด้วย
ครับ
สงสัยถึงมีหน้าที่เฝ้าไว้ขึ้น
เอาไว้หน้าหอปูไว้บ่ปู
อืม บ่ได้บ่ได้คนถือคืนมากบ่ได้ เอาไปตั้งไว้หน้าบ้านอีนั่งหลา
ครับ
มันเดินกวางอยู่จากบ่อืม โลกาผู้ใดกับว่าต้องเข้ามารู้จักว่า
จ้า
เอาต้นเงินตั้งไว้ผู้ใดมาลูกร้านมาเออจากมาหอยมาแข็งก็ได้นะอืม
จ้า
มันจะสิเป็นบุญไงแล้วลูกเด้อ
ครับ
จ้า
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะทำให้ดูนะฮะร่างหลังไม่แค่นี้ล่ะบ่มีอีหยังมากมายแล้วลูกเด้อ
ครับ
อืมเอาสรุป
สรุป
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 สรุปแล้วนะให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่มาสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อเพิ่มครูไปครูมาเพิ่มครูปากมากินมาท่านให้แต่เริ่มแต่เริ่มทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
เออ เพิ่มตังประเทศกับมิ่งนะลูกเนาะยกวางยกไก่ร้ายผู้ร้ายคนร่วมทางทางด้วยจิตด้วยใจนะลูกเนาะให้แต่เริ่มแต่เริ่มให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานแต่เริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุ
เอาร่ำร่ำด้วยด้วยขอให้ถูกหวยวันที่สิบหกทุกคนนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
สาธุค่ะ
ครับสนใจบูชาพระสังกัจจายนะครับผมตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยครับเนาะสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ